ร้อยตรีชัชวันนะครับนุชลำยอง หัวหน้างานพัฒนานักกีฬาภูมิภาค
ตอนนี้แต่ละทีมก็อันนี้ทีมน้องๆผู้หญิงท่านผู้ชมี
คุณปุญญว วัชิระวรรณาภาคหัวหน้างานพัฒนาบุคลากร
กำลังบรรจุ ลงให้เต็มลำเรือท่านผู้ชม
กีฬาภูมิภาคผู้บริหารจาก
คลึกครื้นแน่ท่านผู้ชมสนุกสนานแน่นอน
ส่วนกลาง การกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ก็ขอต้อนรับครับสนามการแข่งขันกีฬาเรือหลายท่านนะครับ
นั่นออกไปแล้วท่านผู้ชมทีมเรือ
ผู้ใหญ่แม่ใหญ่ ผู้เฒ่าแม่เฒ่าอาจจะเดินทางมาเอ๊ะเรือพวกนี้เราไม่ค่อยตา
มาจากนครพนมออกไปแล้ว
เพราะว่า
จะเห็นเป็นว่าเป็นเรือมังกรหัวมังกรท้ายก็มังกร
อ่า
นะ ก็อันนี้คือเรือสากล
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรือสากลที่ผมพูดเนี่ยหมายถึงว่าแข่งขันและมีมาตรฐานในการแข่งขันทั่วโลกเหมือนกัน
ไปแล้วท่านผู้ชมสุดยอดเลยทีม
ใช่
เรือแต่ละทีมก็เสียงกลองเป็นจังหวะ
นะ คือ เรือสากลเวลาแข่งขันนะครับเราจะต้องมีสหพันธ์ประเทศไทยเราได้เข้าสหพันธ์เรือสากลไปเรียบร้อยแล้วเป็นสมาชิก
เนี่ย ท่านท่านผู้ชมฟังพิธีกรบรรยายไปด้วยกันแล้วกัน
ใช่ครับ
เป็นสมาชิก ไอ ดี บี เอฟ ไอ ดี บี เอฟ เนี่ยกำเนิดมาจากต้นคนคิดเนี่ยก็คือ จากประเทศจีนเป็นต้นแบบนะก็ตั้งสมาพันธ์ขึ้นมาเราก็เข้าไปบรรจุพอเข้าไปบรรจุในสหพันธ์แล้วเราสามารถที่จะส่งทีมประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขัน
ครับผม ครับ
ในกีฬาซีเกมเอเชียนเกมและโอลิมปิกได้
ครับผม
นะบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเรือมังกรมันต้องหัวมังกรท้ายมังกรบางคนมันมันต้องมีกองด้วย
โอลิมปิก อ่า
นะกองนั้นก็ต้นกำเนิดเขามาอย่างไงเราก็ต้องอนุรักษ์ต้นกำเนิดเขาไว้
ใช่ครับ
นะครับเหมือนเรือยาวประเพณีเรานะชาวต่างประเทศมาเห็นเรือยาวประเพณีท้องถิ่นบ้านเราเอ๊ะทำไมมันต้องมีหางมีโขน นะเพราะนั้นเนี่ยอนุรักษ์เราเราก็ต้องมีหางมีโขนมีดอกไม้ยื่นยาว
ครับผม ใช่
ของเขาก็ต้องอนุรักษ์ของเขาต้นกำเนิดของประเทศจีน
ครับผม อ่า
นะและเรือมังกรมีด้วยกันหลายประเภท
เรือมังกรตอน
ครับ
ประเภทยี่สิบใบพายสิบใบพาย
อธิบายให้ฟังท่านผู้ชมพิธีกรเขาจะ
ซึ่งยี่สิบพายที่เรามาใช้ทำการแข่งขัน
จิ๋วจิ๋วก็มี
รู้ข้อมูล
จิ๋ว
สาม
รู้รายละเอียด
มีด้วย
ใบพายก็มี
มีด้วย
มีประเภทจิ๋วเลยนะแล้วก็ที่เราเอามาแข่งในครั้งนี้คือประเภทยาวและก็ใหญ่ใหญ่และก็ยาวสุดๆคือใช้ยี่สิบใบพาย
อ๋อ อ๋อ ครับผม
นะยี่สิบใบพายการใช้ยี่สิบใบพายนั้นจะใช้นับยี่สิบเฉพาะคนพาย
ใช่ครับ
คนตีกลองกับคนคัดท้ายถือว่าไม่นับ
ไม่นับ ครับผม
เพราะว่าเวลาสากลเขาบอกว่าถ้าเป็นเยาวชนพายเนี่ยเขาอาจจะใช้ผู้ใหญ่ในการคัดท้ายก็ได้
ไม่แล้วท่านผู้ชม
อ่า
คนตีกลองเป็นเรือชายทั้งหมดแต่จะอาจจะเป็นผู้หญิงเป็นคนนั่งตีกลองก็ได้
ตีกลอง ใช่ครับ
แต่เขาบังคับว่าคนที่
โอ้ยสนุกตื่นเต้นท่านผู้ชมดูสิ
คัดท้ายจะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์
ใช่
เพราะบางครั้งในต่างประเทศเขาแข่งในคลอง
อ๋อ
แข่งตามคลองถ้าไปเปิด YouTube ดูนะเออบางบางทีเยาวชนอายุไม่เกินสิบขวบสิบเอ็ดขวบแต่ต้องใช้คนคัดท้ายที่เป็นผู้ใหญ่เพราะมีประสบการณ์
ครับผม
เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่บังคับจึงให้ นับ เฉพาะฝีพายเท่านั้น
ถูกต้องครับ
ยี่สิบใบพายสิบใบพายวันนี้สนามนี้เอายี่สิบใบพายเต็มเหยียบเลย
จะได้ความรู้จากพิธีกรที่เขา ประกาศอธิบายแล้วก็เล่าประวัติให้ท่านผู้ได้รับให้ผู้
มาใช้ทำการแข่งขันในมหกรรมการแข่งขันครั้งนี้เลยทีเดียว
ใช่และสำหรับคนตีกลองถือว่าเป็นคนที่
ชมได้รับฟัง ก็ท่านก็จะได้ชมจะได้ความรู้จาก
ทำไมต้องตีกลองเพราะคนตีกลองคือคนให้จังหวะ
พิทยากร พิธีกรที่
อ่า
อ่าและคนตีกลองนั่นคือคนที่เป็นกัปตัน
เขา ประกาศ
เป็นกัปตันทีม
กัปตันทีมก็เหมือนกับเรือยาวประเพณีบ้านเราไอ้คนนั่งหัวคอยเคาะใบพายให้สัญญาณก๊อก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 เนี่ย
ประวัติที่มาที่ไป นะครับ
ที่เขาเรียกว่าในหัวในหัว
ในหัวในหัวนั่งหัวเนี่ยนะก็เหมือนกับว่าคนตีกลองคือคนเป็นกัปตัน
อ่า ครับ อ่าฮะ
ทีนี้เรามาย้อนถึงในเรื่องของทำไมเรือมังกรมันต้องตีกลอง
อ่านั่นน่ะสิ
ก็มันมีประวัติของมัน
นี่ต้องถามชวลิต
ใช่นะฮะเพราะว่ากองที่เอาไปตีเนี่ยนะเราไม่ได้เอาไปให้จังหวะอย่างเดียว
ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยเป็นการให้สัญญาณนะฮะว่าจะต้องตีเร็วตีช้าเนี่ยพายเร็วหรือพายช้า เพราะว่าคนตีกลองเนี่ยหันหลัง
อ่า
มองคู่แข่งอยู่
ใช่
แต่ในอดีตที่ผ่านมานะฮะเรือมังกรเนี่ยประวัติความเป็นมาที่มีการเอากองมาตีนั้น
อ่าใช่
ต้องย้อนกลับไปเลยฮะประมาณนู่น สองพัน ปีที่แล้วประ
สองพันปีที่แล้ว
ประมาณสมัยของราชวงศ์จั่วกั้วรู้จักไหม
พี่ชิดเกิดพอดีเลย
ราชวงศ์ถั่วพั่ว
จั่วกั้ว
ถั่วคั่วหรือถั่ว
ถั่วพั่ว
นี่เป็นของคนจีนเขา
อ่า
ใช่
สมัยนั้นมีในเรื่องของกวีแล้วก็แม่ทัพชื่อก้องว่าฉีหยวน
โอ้โห
ก้องราฉีหยวน
เป็นกวี ใช่เป็นกวีเอกของรัฐฉูนะฮะเรียกว่าเป็นขุนนางดีมากเลยนะฮะโอ้โห
ใช่ เป็นขุนนางตรงฉิน
ตรงฉินตรงยิ่งกว่าไม้บรรทัดไม้โปรเจคเตอร์อีกนะฮะแล้วก็มีความรักความห่วงใยที่จะปกป้องบ้านเมือง
ใช่
แต่อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม
พี่น้องพี่น้อง
แม่ทัพชีหยวน
กำลังฟังอธิบายชี้แจงจาก
ชาวชาวตรงตรงหยวนนั่นแหละคือให้เคารพนับถือไง
อาจารย์หรือโค้ชผู้คุม
ใช่
อ่า
แต่ว่าถูกยุยงครับจากผู้ที่มีอำนาจทำให้สุดท้ายนั้นถูกประหาร
นะท่านผู้ชม
ขุนนางกังฉิน
ชีวิต ใช่
ขุนนางกังฉินเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีเพราะว่าขุนนางผู้นี้ไปนำทัพจับศึกแล้วกลับมาพ่ายแพ้
ใช่ อ่า
อ่าพ่ายแพ้กลับมาก็ถูกใส่ร้ายเรียกว่าคนล้มก็ชอบเอาไม้ข้ามอย่างนั้นนะเดินข้ามนะ
ใช่ ใช่ ถูกต้องก็เลยถูกประหารชีวิตครับ
อ่า ถูกใส่ร้ายจนประหารชีวิต
ใช่นะฮะโดยการกอดก้อนหินใหญ่กระโดดน้ำ
เออ
คราวนี้ดิเพราะว่าแม่ทัพชีหยวนเนี่ยมีความที่ชาวบ้านรัก
ไปแล้ว
ชาวบ้านรัก
แล้วก็เป็นคนที่มีคนแต่คนรักอ่ะ
โอ้
คือคนคนชาวบ้านเนี่ยเขารักและ
เออ
น้ำหนัก
ศรัทธา
ใช่
เอ
นะฮะเขาก็เลยเอาเรือเนี่ยไปหากันในแม่น้ำว่าศพของแม่ทัพชีหยวนเนี่ยอยู่ตรงไหน
อ ไปลอยอยู่ตรงไหนจมอยู่ตรงอยู่ตรงไหนหนานะเออ
ไปอยู่ตรงไหนหนา ใช่แล้วคราวนี้พอศพเนี่ยพอถึงเอ่อมันก็อืดไง
อืด
เออแล้วคราวนี้ปลามันก็จะมากิน
เออ
ปลาก็จะมากินพอศพลอยอืดปลาก็จะมากิน
ใช่ ใช่
อ่า
ก็เลยมี
สังเกตทุกคนจะต้องสวม
ชาวบ้านเขาก็เลยเอาไอ้กองเนี่ย
เสื้อ
ใช่
ใส่เรือนะไปตีไล่ปลาฉลามเอาข้าวเหนียวอ่าข้าวเหนียว
ชูชีพท่านผู้ชม
อ่า
ไปปลา
ข้าวเหนียวไปโยนเพื่อให้ไปกินข้าวเหนียวไม่จะมา
อ่า
ไม่ใช่ไปโยนไล่ปลา
ตีศพศพ
โยนหัว
อ๋อ
โยนไล่ปลาฉลามปลาอะไรต่างๆเพื่อให้ศพของขุนนางผู้นี้ลอยออกพ้นทะเลไกลไป
ปลา ใช
เพื่อ่ให้ไม่ถูกปลาฉลามไปแทะกิน
อ่า ใช่ พอตีกลองไล่
อ๋อ
แล้วรู้ไหมว่า
มันก็เลยเป็นประวัติศาสตร์และก็ตำนานมาจากเมืองจีน
แล้วรู้ไหมว่าถ้าคุณได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ประเทศจีนหรือ
อ่าฮะ
อ่า
จักรวรรดิที่เคยเป็นของจีน
ครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ต่างๆเนี่ยจะเป็นในเรื่องของฮ่องกงไต้หวัน
อ่าฮ่องกงไต้หวันในในเครือเนี้ย
เอ่อ เขา เขาจะมีเทศกาลแข่งเรือมังกรประจำปี
เทศกาล
ออกไปแล้วท่านผู้
ใช่
หรือว่าเขาเรียกกันว่าเทศ
ชมออกตัวไปแล้ว
โอ
คือตร้งเขาจะมีการแข่งขันเรือมังกรเป็น
น้องๆผู้หญิงเบอร์สามนะครับ ออกไปแล้ว
เป็นงานประจำเหมือนประเพณีเหมือนกับบ้านเรานี่ชอบแข่งบอลประเพณีแต่ที่นู่นน่ะแข่งเรือเขาเนี่ยยิ่งใหญ่เป็น
อ่า
ท่านผู้ฟัง
อันดับหนึ่ง
ใช่
ฟัง
อ่าแล้ว
อ่า
พิธีกรโฆษกอธิบาย
ก็จะมีเทศกาล มันจะอยู่ในช่วงเทศกาลบ๊ะจ่าง
ให้ฟังก็จะได้ความรู้ทีเดียว
คือคำบ้าจ่างเนี่ย
บ๊ะจ่างมันมาจากข้าวเหนียว
ใช่
มันก็คือประเพณีที่ชาวบ้านเขาเอาข้าวเหนียวไปปาปากันนี่แหละ
นั่นแหละฮะโอ้
เออไปปาปาไล่ศพของขุนนางให้ลอยออกทะเลมันก็คือในช่วงของเทศกาลบ๊ะจ่างทางประเทศแถบเนี้ยเขาจะแข่งเรือกัน
บรรยากาศก็รอบนั้นก็จะเป็นตอนนี้
ใช่
แล้วก็ไอ้คำว่าบ้าจ่างเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้เรียกบ้าจ่างนะคุณพี่
เขาเรียกอะไรฮะ
เขาเรียกข้าวเหนียวเนี่ยเป็นการที่ขว้างข้าวเหนียวเพื่อให้ปลาไปหนี
เรือสปีดโบ๊ทเนาะเมื่อสักครู่นะที่เขาเรียกใช่ใช่อยู่ไปหมดแล้วนะ
อ่าไม่แพ้ศพเขาเรียกว่าเป็นการปา ปาแล้วก็จากเพี้ยนไปเพี้ยนมาปาจากปาจากปาจากเป็นบ้าจ่างไปเลย
เขาไม่ได้พูดเหมือนคนไทยหรอกโอ้โห
เออใช่ไหมนะพี่โจ
ไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ใช่นะ
ก็คือเทศกาลบ๊ะจ่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ ประเทศจีนเขาตั้งสหพันธ์นี้มาเขาจึงบังคับให้มีกลอง
ครับ
อยู่ในเรือ
ครับผม
นะครับแล้วก็กุศโลบายก็คือกลองนั้นก็คือการให้จังหวะของฝีพายนั่นเอง
ใช่ จังหวะ
นะครับเพราะคนตีกลองจะเป็นคนเดียวที่เห็นคณะกรรมการ
แล้วก็
จุดปล่อยเรือ
ครับ
และก็จะเป็นกัปตันทีมและในกติกาที่เขาตั้งมา
ครับ
เรือสปีดโบ๊ทสิใช่ไหม
เป็นสากลเนี่ยคนตีกลองเนี่ยสามารถที่จะยก
เออที่มันเขาขับ
ฟาวยกขออนุญาตขอขออะไรยกเลิกการแข่งขันขอใหม่ก็คือกรรมการจะเห็น
ตอนนี้เงียบไปหมดแล้ว
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่เพียงผู้เดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนทีมใหม่ๆตอนตั้งทีมเรือมังกรใหม่ๆเนี่ยหาคนตัวเล็กๆไปนั่งตีกลองมันจะได้ถ่วงหัวไม่หนัก
ครับ
ใช่
จริงๆคิดผิด
ได้ความรู้ได้
แต่หารู้ไหมว่าคนนั้นคือ
หารู้ไหม
ยินที่มาที่ไปเรื่อง
กัปตันทีมนะฮะ
ใช่
ต้องมีไหวพริบปฏิภาณ
ราวนะครับเนาะ พอฟัง
ต้องมีไหวพริบ
เออ
พิธีกรฟังนัก
ปฏิภาณใน
ใช่
ในใน
บรรยาย
นะออกเสียเปรียบลักไก่สามารถมันมีกฎกติกาของเรือสากลเรือมังกรไว้ว่าห้าสิบเมตรคุณต้องตีกลองให้รัวให้มัน
ท่านก็จะได้ฟังได้ประดับความรู้ไปในตัว เพราะเขาเชี่ยวชาญอยู่ในแวดวงกีฬา เขาก็จะนำมาเสนอให้ท่านผู้
และสามารถ
กระฉับกระเฉง
ชมได้ฟัง
ที่จะขออนุญาตยกปล่อยใหม่ได้
เป็นความรู้ส่วนหนึ่ง
ถูกต้องครับ
นะครับ
เขาจะฟังและก็จะดูจากคนตีกลองเท่านั้น
ใช่นะฮะโอ้แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งนะครับในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยช่วงนี้เพราะว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนจะแข่ง
ครับ
อีกครึ่งชั่วโมง
เราก็
ไม่
เท่านั้น
เลย
นานแล้วรอมาตั้งแต่นาน
พูดคุยกันไปก่อนนะครับในเรื่องของประวัติความเป็นมาผมเชื่อว่าหลายๆท่านพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์และพื้นที่ใกล้เคียงก็อาจจะเพิ่งเคยเห็นเรือยาวมังกรเป็น
ฮะ
ใช่
ครั้งแรกเนาะ
ครับผม
ใช่
โอ้สนามการแข่งขันครับขออนุญาตต้อนรับนะครับท่านคุณวันเพ็ญหานเสมอนะครับนายอำเภอชุมพลบุรีครับท่านให้เกียรติมารับชมนะครับและเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาในสนามนะครับจะข ขอต้อนรับท่านนายอำเภอชุมพลบุรีครับคุณวันเพ็ญหาเสมอครับแล้วก็ทางด้านของคุณชัดชักพลครับนับถือดีครับสาธารณสุขอำเภอชุมพลบุรีครับท่านก็ให้เกียรติรับชมอยู่ในสนามณขณะนี้ขอต้อนรับนะครับ
ครับ เรื่องสถานที่พูดไปแล้วเนาะเรื่องที่มาของการจัดการแข่งการแข่งขันข้างบนเนี่ยนะนะโดยสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยรับหน้าเสือในเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาเรือพายทางน้ำก็ดูรูปเรามาดูรูปแบบในเรื่องของการจัดการแข่งขันเนี่ยทางสมาคมเรายก
ครับ อ่ะ
ความเป็นว่าไม่มีการตัด
เอ็นเอียง
ไม่มีการตัดอะไรต่างๆที่มันนะคือความเป็นมาตรฐานเรายกมาครบหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรือ
ครับ ถูกต้อง อ่าฮะ
เรือชุดนี้คือแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาที่ศูนย์ที่ศูนย์เรือพาย
หมัดมา ครับผม
ราชนาวีนะแล้วก็ทุ่นลอยน้ำอาคารอะไรต่างๆนะครับระบบการจัดการแข่งขันทุกอย่างเราอิงความเป็นสากลระดับ
โอเคท่านชมมาแล้วนู่นน่ะ เก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวจะเก็บเรื่อยๆให้ให้ท่านชมมีเสียงกลอง
การแข่งขันกีฬาแห่งชาติมาไว้ที่นี่เลยทีเดียว
ใช่ครับ
เขาตีให้เกิดความ
นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้กระทั่งในเรื่องของการสร้างเรือ
เป็นจังหวะเร้าใจ
อ่าเมื่อวาน
น่าชื่นชมน่าชมยิ่งนัก
ใช่ความมีมาตรฐานของนักกีฬา
นะท่านผู้ชมที่ลงไปเมื่อสัก
ครับ
นะครับทุกอย่างเนี่ยที่
ครู่
จะนำมาให้พี่น้องชาวเรือได้ชมกันวันนี้เนี่ยเรียกว่ามาตรฐานระดับประเทศ
ถูกต้อง
นะ
ซึ่งถึง
และยิ่งที่สำคัญสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยเพิ่งผ่านการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันชิงแชมป์โลกมาหมาดๆเพราะฉะนั้นมาตรฐานการจัดของเราเนี่ยระดับโลก
ใช่ ไอ ดี บี เอส ครับ
โอ้โห นี่และดูครับฝีมือน้องๆเยาวชนคนไทยเราภาคอีสานดูท่าการพายเรือที่ตัวนะเนี่ยดูการพายท่าทางความพร้อมเพรียง แม้กระทั่งเยาวชนเราตอนนี้ที่เป็นสมาชิกในสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย
อ่า
ลงเรือพายเรือยาวสากลตอนนี้ไปเป็นกำลังหลักในเรือยาวประเพณีแข่งที่วัดท่าหลวงเนี่ยบานเบอะ
พิจิตรครับพิจิตรวันนี้เป็นวันที่สอง
ใช่ โดยเฉพาะทีมมุกดาหารไปลงให้อัครราชนาวาเขวานอะไรต่างๆโน่นครับจังหวัดน่านรวมกันสาม
ไปแล้ว
ได้แชมป์ประเภทสามสิบไปพายโทงกิ้งมาบอก
อ๋อเหรอได้ไปแล้วสามสิบ
นั่น
ครับผม
และหลายๆทีมก็เป็นเยาวชนไทยน้องๆเราเนี่ยเป็นลงแล้วเพราะว่าคนรุ่นอายุมากๆเริ่มสู้เยาวชนเราไม่ได้แล้วเพราะพื้นฐานของเยาวชนเราเนี่ยสมาคมกีฬาเรือพายมีจัดชิงแชมป์ประเทศไทยสามสนามและมีทั้งหมดห้าสิบกว่าชมรมเป็นสมาชิกในการฝึกน้องๆเยาวชนท่าการพายระเบียบการพายวินัยการพายเพราะฉะนั้นตอนนี้เรือยาวประเพณีชอบเยาวชนนักกีฬาของเราเนี่ยเอาไปลงแข่งตามเรือหมดแล้ว
ครับผม ใช่ครับ ถูกต้อง กระจัดกระจายไปตาม
กระจัดกระจายไปหมดนะทีมชงทีมชาติ
สวย
ครับ
แม้กระทั่งทีม ผู้ใหญ่ทีมช่างลังอะไรต่างๆนะชาละวัน
อ่า
ไปแล้ว
สิงห์มีโรงเรี โอนี่ส่งมาฝึกท่าพายกับเราหมด
พันแสง
พันแสง
อ่า
สุราษฎร์นะมาหมดนะครับเหนือกลางอีสานใต้จะเห็นว่านะฝีพายเราเนี่ย
โอเคท่านผู้ชมเก็บภาพไว้แต่แค่นี้ก่อนเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ
น้องๆเยาวชนอายุสิบแปดปีเนี่ยพายกันขนาดนี้
เป็นที่ต้องการของทีมเรือยาวประเพณีเลย
นะ เป็นที่ ใช่กำลังเป็นที่ต้องการ
อ่าฮะ
สวัสดีครับ
เป็นตลาดเลยและน้องๆเนี่ยเมื่อพายแล้วฝึกฝนแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีการแข่งขันกีฬาเรือสากลเนี่ยไปแข่งขันเรือยาวประเพณีที่ไหนเนี่ย
ครับ
กระทงละพันห้านะ
อ่า
เสาร์อาทิตย์ได้แล้วกระทงละพันห้าพันห้า
อ่า ถูกต้องครับ
ได้ตังค์ โดยเฉพาะน้อง